สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับนาอีกแล้วเนาะจ้า ช่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดเนาะพี่น้อง มื้อนี้นากะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารแลงเนาะจ้า เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแนวกินหั้นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นต้มไก่เนาะ แบบต้มส้มใส่บักขามเนาะพี่น้อง แบบว่าเฮ็ดไปส่งให้พ่อปู่กับแม่ย่าอยู่นาเนาะจ้า แล้วก็นาเฮ็ดอยู่บ้านก็สิเป็นผัดกะเพราหมูสับ ไข่เยี่ยวม้าเนาะจ้าพี่น้อง อยู่บ้านนาหุงข้าว แต่ว่าแม่อยู่นาเพิ่นนึ่งข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ก็เลยได้เฮ็ดต้มไก่ไปให้ แต่ละมื้อต้องคิดหาเมนูเนาะจ้า สั่วสิได้ <laughs> แล้วก็สิทอดไข่จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าก็อยู่บ้านก็มีกันแค่สามคน มีอ้ายปอ แล้วก็นา แล้วก็หลานคนหนึ่งเนาะจ้า อยู่นาก็สิมีพ่อแม่ พ่อปู่แม่ย่าหั้นล่ะค่ะ แล้วก็น้องอันดาเนาะจ้ะ น้องอันดาก็ไก่ทอดเนาะจ้ะ เอาไปให้ซื้อเอาอันนั้น เขาเจ้าขาย เฮ็ดง่ายง่ายจ้าพี่น้อง เฮ็ดสองอย่างก็ยังกินบ่เบิดอยู่เนาะจ้า เป็นคนกินข้าวบ่หลาย อืม นาก็ใส่ผงนัวลงไปเนาะค่ะ แล้วก็น้ำปลาจักหน่อย แล้วก็ทุบกระเทียมมาใส่เนาะค่ะพี่น้อง ต้มไก่ของเราก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง นาก็สิปิดแก๊สเลยเนาะค่ะ ใส่ต้นหอม ใส่ผักชีหอม แล้วก็ปิดไฟเลยเนาะจ้ะ ไก่สุกแล้วก็มาทอดไข่ต่อเนาะพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายจ้า ไอ้ปอก็เป็นคนง่ายง่ายเนาะ กินอิหยังก็ได้ว่าแต่เฮ็ดให้กินเลาก็กินเบิด ว่าแต่เมียเฮ็ดให้กินพี่น้อง ถามว่ามื้อนี้สิกินหยังอ้ายสิเฮ็ดให้กิน กินหยังก็ได้ว่าซั้น แต่ว่านาเองหั้นน่ะคิดยาก เวลาไปตลาดจักสิซื้ออิหยังมาเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะ ย้านแต่เพิ่นบ่แซ่บ ย้านแต่เพิ่นบ่มัก เฮ็ดให้ปู่คือกันกับย่า ย้านแต่หาเบิ่งว่า เอ้อ ผู้เฒ่าเพิ่นสิกินอิหยัง เพิ่นสิมักอิหยังเนาะย่างเลาะหา
เป็นหยังคือวิน
ทอดไข่แล้วก็มาผัดกะเพราต่อเนาะจ้า ก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำลงไปเนาะค่ะ ผัดให้มันหอมหอมเนาะค่ะ แล้วก็เอาหมูลงใส่ ขาตั้งกล้องนาก็หักพี่น้อง ได้เอามือถือเอาก็สิยากแหน่เด้อจ้า ส่ายไปส่ายมาแหน่ เพราะว่ามือหนึ่งก็ผัด มือหนึ่งก็ถือกล้องเนาะค่ะ บ่มีไผอยู่นำ แม่ใหญ่จุ๋มบ่อยู่ก็บ่มีผู้ใดสิถือให้ ผัดกะเพราเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง นาก็สิเตรียมจัดของเอา อั่น ต้มไก่ไปส่งให้พ่อปู่แม่ย่าอยู่นาเนาะค่ะ อาหารแลงเนาะจ้ะ แล้วนาก็จั่งสิกลับเข้ามากินข้าวเนาะค่ะ อันนี้ก็จัดเตรียมของใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ไปนานำกันเลยจ้ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะค่ะ ท่อรถไผ
ทอ ทอรถ ทอรถ ทัวกับหมูหันแล้ว
ผู้ใดเอาออกดู
ไปป้องป้องเป็นนักมวย
ปวด
ดู
นะ ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ปู่พดเป็นคนเอาออกวะลูก
ขาดกันสักนิดหนึ่งอ่ะอย่าเล่นเฮียงเด้อ
กำลัง
อ๋อ มือไม่ปวด
เกเบอร์บัลเล่ ปึ๊บ
กล้วยปูไม้งัวปูไม้กำลังมาก
น่ะ บอกตาลูกนะไปเปียก ต้องไปใส่ทุนเนาะ
เบิ่งงัวปูไม้มาแล้ว
ยากำลังสิเอาควายเข้าคอกเนาะค่ะพี่น้อง น้องอันดาก็ หน้าไปฮอดอัน ก็บ่ให้อุ้มจักเทื่อพี่น้อง ติดแต่ปู่ ให้ปู่พาอุ้มไปหาย่า นอนนำปู่นำย่าก็เลยบ่ค่อยติดแม่กับพ่อเนาะค่ะ ส่วนกลับเมือบ้านก็บ่อยากเมือ ตัดภาพมาฮอดเรือนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกับข้าวที่นาเฮ็ดเนาะจ้า มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง ให้มาขยับมาทางนี้นิดนึง เปลี่ยนกันกินเนาะจ้ะโอ้ข่อยคืออ้วน <laughs> จะว่ากันเด้อเอาไว้ลดมื้ออื่นจังลด เปลี่ยนกันกินเนาะจ้ะไอ้ปอขายของน่ากินเดียวก็สิไปขายของให้ไอ้ปอมากินเนาะพี่น้อง เบิ่งอันจานเขาได้ไหมล่ะ อืมบ่ฮู้ว่า สามสี่มื้อมานี่กินข้าวดีดี กินอิหยังก็แซ่บ ยายบุ๋มบ่อยู่ก็คิดฮอดยายบุ๋มเนาะเพิ่นก็ ย้ายออกไปไปเช่าห้องอยู่เพิ่นสิขายของขายหยังหั้นล่ะพี่น้องก็ เพิ่นก็มาอยู่นำนา บ่แม่นสิสองสามเดือนพู้นบ่พี่น้อง พอเพิ่นบ่อยู่ก็คิดฮอด น้องน้องอันดาก็บ่ให้อุ้มเด้อพี่น้องเอ้ยไปนา ถ่ายรูปก็ยังยากเห็นบ่หน้าถ่าย บ่ให้ถ่ายเลย
ต้องให้
ไม่มีน้ำกินเลยแพรวา
เอานั่นไปก่อนเดี๋ยวไว้ให้มัน
เจริญอาหาร กินกันสองคนเนาะจ้ะ อยู่บ้านอยู่กะอยู่อยู่เพื่อนอยู่กันสามคนมีหลานแล้วก็มีไอ้ปอแล้วก็น้า แต่ก่อนสิมีแม่บุ๋มอยู่นำเพิ่นบ่อยู่แล้วก็เหลือกันสามคน น้องอันดาก็อยู่นาน้ำปูน้ำยา กินข้าวแล้วอัน เอาน้ำอันนี้นะ กับกระดูกไก่ จานจานให้แมวกิน อะไรล่ะพี่ปอ น้าก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะพี่น้องก็มาเปลี่ยนไอ้ปอไปกินข้าวเนาะจ้าน้าก็สิมาขายของเนาะค่ะ น้าก็สิจบคลิปส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ไป ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ